ปัจจุบันพ่อมีอายุเป็น3เท่าของลูก เมื่อ2ปีที่แล้ว พ่อและลูกมีอายุรวมกันได้68ปี อายุของ พ่อและ ลูกในปัจจุบันต่างกันกี่ปี อันนี้ก็ปัจจุบันลูกอายุ x นะปัจจุบัน ลูก x พ่อก็ต้อง 3x เพราะว่าพ่อเป็น3เท่าของลูก เมื่อ2ปีที่แล้วเพราะนั้นเมื่อ2ปีที่แล้วก็คือลูกก็ต้องอายุเท่าไหร่ล่ะ x ลบ2พ่อก็ต้องอายุ 3x ลบ2เหมือนกัน อายุรวมกันได้68ปีก็เท่ากับ68เพราะนั้นรวมกันอันนี้ก็ได้เป็น 4x 4x ลบ4ก็เท่ากับ68 4x ก็เท่ากับ68บวก4 68บวก4ก็72เพราะนั้น x ก็ส่วน4 4คูณอยู่ยะ4มาหาร4 1 4 4 8 3 2เพราะนั้นก็18ปี เขาถามว่าพ่อและลูกในปัจจุบันต่างกันกี่ปี ลูกก็18พ่อก็ต้องอะไร3 8 24 4ลด2 3 8 24 4ก็นี่ก็เป็น5นะ เพราะนั้นต่างกันกี่ปีก็ต้องเท่ากับเท่าไหร่ล่ะ ก็ต้องเท่ากับ 2x เพราะว่านี่ 3x นี่ x ต่างกันก็ต้อง 2x ก็ต้องเป็น36ก็ตอบ36